เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้มาสู่กับไลน์เก็ตลิดหรือว่าเกมเศรษฐีนะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวจี้เครื่องรางนะผมซึ่งจี้เครื่องรางอีเวนต์ประจำสัปดาห์ของวันนี้นะครับก็จะเป็นนะผมหมวกฟาโรห์ระเบิดนะผมความสามารถพิเศษของหมวกฟาโรห์ระเบิดก็คือเพิ่มการคุมเต่า 54% บวก2 turn เป็น 10% ก็เป็น 64% นะครับผมเมื่อก่อสร้างแลนด์มาร์ค 40% ทอยเต่าอีกครั้งหนึ่งและเมื่อฝ่ายตรงข้ามสร้างแลนด์มาร์ค 55% ยิงระเบิดตามใจชอบในพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามแบบสุ่มด้วยเช่นกันนะครับผมคือถามว่า มันดีไหมมันจะดีก็ต่อเมื่อมึงใส่ป้องกันมาด้วยนะครับผมคือใส่ป้องกันมาหน่อยมันน่าจะได้น่าเล่นมากกว่านี้ด้วยเช่นกันนะครับผม ก็ส่วนวิธีการหานะครับผมวิธีการหาให้คุณนะผมทำการสุ่มนะครับสุ่มนะที่เนี้ยคือใช้ ถือว่าเยอะพอๆเลยว่าได้นะผมโดยการนะผมสะสม ระเบิดนะผมระเบิด double 5 ลูกเพื่อแลกเป็นหมวกฟาโรห์1ใบสะสมหมวกฟาโรห์5ใบเพื่อแลกเป็นเครื่องยนต์ฟาโรห์สะสมเครื่องยนต์ฟาโรห์เพื่อแลกเป็นจี้1ใน5นะครับผมก็จะจี้1ใน6จะมีหมวกฟาโรห์ระเบิด ดาบไนกี้รองเท้ากักขังยูนิคอร์นซึ่งไอจี้ชิ้นเนี้ย เป็นจี้ meta เลยว่าได้นะคือมันเป็นจี้หนึ่งที่ถือว่าโกงโกงแบบโกงมากนะครับผมก็ถ้าเกิดใครที่อยากหาก็ลองหากันได้นะผม ว่าตัวนี้น่าจะโกงเลยแล้วผมแล้วก็จะมีปืนหมัดเสียจื้อแล้วก็ป้ายพื้นที่ต้องห้ามพร้อมกับรองเท้าทาสีบินด้วยเช่นกันนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะหมดมีเพียงเท่านี้แหละอีเวนต์มันไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับผมโดยการสุ่มหาจี้เครื่องรางด้วยเช่นกันส่วนตัวให้นะทำว่าทำไหมก็ไม่แนะนำว่าทำนะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากได้รองเท้ากักขังยูนิคอร์นก็ ลองทำดูด้วยกัน ผมว่ามันน่าจะแบบโอเคเลยล่ะนะครับผมโอเคซึ่งสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ผมใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub เป็นไม่ได้ฝากกดติดตามให้ช่องนี้กันด้วยนะครับผมถ้าเกิดผิดพลาดประการใดจริงๆหรือทำไม่ถูกใจใครก็โปรดขออภัยอย่างยิ่งด้วยเช่นกันนะครับซึ่งคลิปในวันนี้ผมขออนุญาตลาก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย